เนี่ยตรงนี้มีย่านมีสามวัดตรงนี้วัดหนึ่งวัดเดียวตรงนี้
โอ้โหกดคันกดคันนิ่งเลยนะ สวัสดีครับด้วยนะวันนี้ผมได้มีโอกาสได้ตกปลาแล้วครับวันนี้ วันที่สิบเจ็ดตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ วันนี้เราจะไปที่คลองบางแขมนะครับคลองบางแขมจังหวัดนครปฐมครับหมายนี้เป็นหมายที่ผมไม่เคยไปนะครับ วันนี้ก็จะไปลองเทสซะหน่อยครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นะครับนานานี่ก็นี่ครับสภาพ สภาพหมายที่เราจะลงวันนี้ครับมันเป็นจะเป็นคลองอย่างนี้ มีคันปูน ตรงนี้ครับ ไม่ต้องใช้เหลาวางเลยครับเดี๋ยวจะเป็นนั่น เดี๋ยวก็ต้องติดตามผลงานครับว่าวันนี้เราจะได้ตัวไหมเราจะตีกันตรงนี้แล้วครับ วันนี้เหยื่อที่ใช้เหยื่อสลัมของนาเบิร์ดอีกแล้ว วันนี้ใช้ตัวนี้ ชุดไปสายก็เหมือนเดิมครับมีตะกร้อวิ่ง มีตะกั่วข้างบนตอนนี้ตะกร้อที่มีตะกั่วข้างในหมดขาดหมดแล้วครับไป เขื่อน ชิ่งยาว แค่นี้แล้วก็เบ็ด ศูนย์จุดแปด นี่ครับ ตอนนี้ก็ ประกอบเบ็ดได้สองคันแล้ว เดี๋ยวจะลงก่อน โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้นะ
ตีตรงแนวพวกโป้งนะได้ครับ
ลอกนี่ดัง โอ้โห ยายปัน ยายปันตัวแรก แรกเหรอ <laughs> ปลานิลตัวแรก <laughs> นี่ครับปลานิลตัวแรก สาม สามนิ้ว แตงหมูปลานิลตัวแรก สามนิ้วมาแล้วเนี่ย
ตรงนี้ไม่ค่อยได้เข้า
แล้ว ถ้าพี่ส่งงานอ่ะพี่ไม่ไม่ตกปลาอะไรเลย
ไหน
พี่
หมดแล้วเนี่ย
พี่ไปบอกหมดแหละเพราะพี่เก่งก็บอกว่าพี่ไม่หมดหรอกไม่จบคนละ พี่ก็
เพราะว่าพี่ไม่ได้ทำด้วย
เฮ้ย ว้าวเฮ้ย
ร้อยเดียวอ่ะ
ว้าวว้าวสอง
ร้อนมันก็ดีแล้วร้อนมันก็ ที่ไหนครับ
นี่นั่นแหละแถวนู้นไอ้
ไม่เข้าเลยตรงนี้
พี่ว่ามันหายแล้วปกติ
มีแต่ถวายถวายตรง
โอ้โห
สนามบอลลุงย้อยแล้วง่ายเป็นนะ
ไม่เป็นยังแล้วว้าวอะดิว้าวอีกแล้ว
สนามบอลลุงย้อยได้ถวาย
หรือเราต้องรอ
แล้วที่เดิมเข้าอยู่นั่นแหละ
อ่านั่นเขาอย่างนั้นจริงๆตกก็อย่างเง่าที่สมัยก่อนที่ตกด้วยกันนะ ตกบ่อย
โอ้โหนี่หลายปีผมก็เห็นเขาเฝ้าอยู่แต่ตรงนั้นเนี่ย
ทำไมมันไม่อยู่
เออ ปกติไอ้ต้นหูกระจงอ่ะเขาจะมีที่ของเขาอยู่ที่หนึ่งไอ้ตรงหัว
ลงอะไรต้นอะไรดอกทูบอ่ะ ไอ้ปลากกอ่ะ
ตกลงมันจะอยู่ไม่อยู่ไม่ไม่อยู่อีกแล้วอะ ทั้งๆที่มันดึงต่อเนื่องเลยนะ
เราล้อแถวนั้นเลยไอ้บอกไปแปด
ไปไม่ได้ตอนนี้น้ำท่วม
ใช้เป็นเบอร์อะไร
ศูนย์จุดแปด ครับ
โอเคเบอร์เดียวกัน
อยู่ข้างวัดนั่นแหละเรา
เนี่ยตรงนี้มีย่านมีสามวัดตรงนี้วัดหนึ่งวัดเดียวตรงนี้วัดแขก ตรงนี้วัดประเขา ได้ทุกจุดแข่งกันตัดเสียงนี้แหละมันก็ทายกเมื่อวานตอนเย็นนี่ก็วัดบางแขกก่อนเสร็จปุ๊บก็บางเย็น
แม่ตัวที่สามกว่าจะมาได้
ไอ้ตรง ที่ผมให้ถ่ายถ่ายรูปไปดูไงเขาไม่ได้ตกกันใช่ไหม เลยนะวะ
พี่ไม่รู้ว่าตรงไหนไม่รู้ว่ายังไม่รู้เลยแต่ก็ใหญ่
อังดำ
เออ เออได้อยู่
กลับไป เก็บเบ็ดกลับ อะไรกัน ไม่ค่อยอยู่โอ้โห นี่จังหมู
ยัง
ต่อ
แน่ตรงนั้น
โอ้โหปลาใหญ่นี่ว่า
ปลาใหญ่มันกินกดเลย
ช็อกเกอร์เหรอ
ไม่มี
เหมือนช็อกเกอร์พี่
ไม่ใช่
ไม่มีหรอแต่มันดึงแรง
ไม่มีหรอก
ช็อกเกอร์
ฟองขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะ
นี่ขึ้นมาแล้วเห็นปากเลยเนี่ย
โอ้
ไปช้อน เดี๋ยวรูดค่อยๆนะใหญ่เลยนะ
โอ้ยมันติด
ขอที่ตักมา
มันติดอีกคันหนึ่งนี่ว่าหลุดไปแล้ว
อ้ารูดโอ้
เอ้า
หลุดหลุด
หน้าปากเบลอเลย
เอออ้าปากมาเลย
ผมว่าแล้วมันทำไมมันตึกเหมือนช็อกเกอร์ใหญ่เลยตุ๊บ
ตึงมือเนี่ย
เนี่ยมันกินแล้วกดอย่างนั้นแหละ
ปลาใหญ่นะเนี่ยปลาอ้าปากมาเลยเลย
โอ้โห ตัวใหญ่ก็หลุด
โอ้ที่วันพระได้กินจัดเลยนะพระ
พระดิ
พระปลากินดี
โอ้โหไม่น่าเปิดเบรก
เปิด
ลืมตัว
เปิดสว่านเลย
ตกบ้างเหงาหมดเลยนะข้ามยาว
ตก
เมื่อวานผมไปตกฝั่งข้ามมาพี่เอกมาบ่อทรายตรงใต้ทางด่วนอะ
ยาวไปตอนน้าแล้วแถว ลุงลุงลุงย้อยอ่ะยาวเหมือนกันนะ
ปลานิลดีแต่มัน
อ่านั้นสวายเข้าเดียว
มัน เด็กมันตี
ใหญ่
วันนี้ไม่เอาเหมือนกัน
ทุ่นลอยพวก ไอช้อนเยอะแต่ถ้าโดนโดนไอ้นินก็
ไซส์สามโลสี่โล
สายใหญ่อะ
ไอ้ตรง
ได้กัน
คนเยอะไหม
ทางด่วนหน้าบ้านนู้นนะ
ตอนนี้เยอะอยู่
ไอ้ที่ว่าก้อนเรา
อ่
อ๋อ
รอใต้
าใช่ใช่
คนคน
ไอ้ฝั่งซ้ายไอ้ลงไร่อ้อยอะ
ก็ไม่เท่าไหร่ ไม่
อ๋อ
ไอ้เด็กนั้นมาเอาสไลเดอร์มาเกี่ยวได้สายสามนิ้วสี่นิ้ว
ค่อยแน่นเท่าไหร่
แล้วไอ้
ได้แล้วลงไปก็บุ๊บบุ๊บบุ๊บ
ไอ้อยากอยากกินสวายพี่ส่งวัดโพดี
ไอ้บ่อที่ว่านั้นบ่ออะไรชื่อบ่ออะไร
อันนั้นปลาวัดของแท้
เนื้ออร่อยดีนะเนี่ย
เรียบร้อย
โอ้โหมันดึงคันแรงมากเลยแต่ทำไมมัน ไม่ค่อยจะอยู่มันเป็นปลายเนี่ยคางดำมันจะดึงคันแรงเลย
ทางดำมันบิดแรง
ใช่ โอ้สายมาเลยตัวเล็กจัด เบ็ดสองตัว เนาะ เอ่อ
เข้างานเย็นนะพี่พี่
บ่าย บ่ายสามนี่แหละ ปานินปานินจริง
นี่
ๆเล็กนะ
อันนี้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 เยื่อเยื่อรับวงของพี่พี่
ใช่ใช่เบียร์
เป็นไงเทส
มาครับเราไปใช้บ้างว่า ลองดูว่า ไม่ค่า ยังไงก็ต้องได้เพราะว่า หย่อนเลยเหรอ ตัวแรกที่กินแล้วหย่อน โอ้โห มีแต่ค้างดำ นัว
ถ้าฟองไม่ขึ้นไม่ใหญ่
ไม่เป็นไร
ไอ้นี่
เฮ้ยปลานิลนะเนี่ยไม่ใช่ที่ชื่นจ้าเนี่ย
ไปได้อยู่
โอ้ย
นั่นแหละมันเนี่ย
หลุด โอ้โหกดคันกดคันนิ่งเลยนะ โอ้ยคางดำนี่ว่า
อืม
กดคันนิ่งเลย
นั่น
โอ้โหตัวนิดเดียวกดคันนิ่งเลย
ไปยังมือนะ เลย
เฮ้ยปลานิลเว้ยไม่ใช่คางดำ
อะไรวะ หลุมนี้สองรอบแล้วนะ
เนี่ยอย่างเงี้ยได้ได้คลิปสวยๆอยู่อ่าตัวเขาเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว
ตัวตัวมันไม่
แก้มแดงๆเดี๋ยวก่อน นานๆมาทีดูด้วย
มันกดคันนิ่งดีแท้กดอยู่เลยอย่างนี้ก็วัดง่ายหน่อย
เมียผมบอกว่า วันวันหนึ่ง ไม่อยู่ห้องอยู่อะไรไม่ต้องเช่าก็ได้
ไม่ได้จ้างรีวิวหรอก เราไปซื้อของเขาเราก็จะได้ถูก แต่เราเมื่อก่อนเราซื้อ บ่อย
ต้องเล่นกับผ่อนด้วย
ตอนนี้เราเขาปั่นยอด
ให้
อร่อยไหมล่ะ
YouTube
อร่อย
ให้เยอะไง
ไม่ว่า
เพื่อนเลยคุยกับรุ่นน้องที่มันรับพวกรับก็บอกน้าแต่ติดไวเลสเวลาพูดมันได้ชัด
ตั้งไหนยังไม่ ยังไม่เปลี่ยนมา
นี่ เล็กก็เอาปลาทั้งนั้น
ๆโอ้ไซในทอด นะแดดเดียว
ฮะ
ปืนเจ้า
ฮะ
ปืนเจ้าลงรถนะ
พี่วี
เอาลงแล้ว
พี่วีนี่
ว่า
ตอนแว่นเลย
ทำไม ตอนแว่น
เออ
อ๋ออ๋อ
มองเห็นด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ของใครของใครละ
โอ้ตัวนี้
ตัดเลยแสงสะท้อนเข้าตาเรา
โอ้เสียดายตัวแรกเนาะ
ตีนิ้วแล้ว
ฮะ
โอ้โหปันนิดน้อย
แต่ว่ามันอ้วนดีเขาว่า
เป็นไร
วันนี้มาออเดอร์ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปนู่นเลยนะ
ตัวแรกนะปากก็บอกก็บอกมา
ใช่เดี๋ยว
หลุดเฉย
มาปวดแขนอย่างเงี้ย
เนาะ ว่าปากมันอ่อนมาปากบอนของ
ตอนนี้ไม่ไม่พอใจ ต้น
เราบ่มีแปดเลยเราซื้ออะไรเก่าเลยนะครับ
เริ่มช่างได้แล้วก็ โอ้ยคนบาปหลาย
บาป บาปน้อย
กันหน่อย
อุ้ยโทษที
ซื้อมาสองกล่องกันเนี่ย ไม่มีคนช่วยกินแล้วเนี่ย
อยากแบบกดแบบอยากได้แบบใหญ่ๆเลย
ใหญ่ๆเยอะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวด้วยแหละทีคืออย่างน้อยอ่ะเราสี่ห้าคันก็จริง ปลาไม่กินของเรา สับแม่งของคนอื่นเลย <laughs> สับสับก่อน เราคืออาศัยได้เยอะไง ทางดำ สับได้ไม่มีใครหวงเข้าไปด้วยกันอ่ะมันก็คือ มันอยู่ที่เรา มีอะไรก็ต้องเราต้องขอเกยาก เพราะว่าลางานไปไม่ใช่ว่า ลากับหัวหน้าได้เหมือนคนอื่นนะ
ปลาขึ้นไซส์ขึ้นมา
แล้วที่นี่มันตัวใหญ่ด้วยนะ
ที่ถ้าถ้าไซส์อย่างที่ออสที่เราขึ้นมาก็พอๆพอกันมอง
ของพี่ก็คือเป็นแบบหัวหน้า
ปลาธรรมชาติ
เป็นผู้ช่วย
แล้วอร่อยด้วย
ผู้ช่วยหัวหน้าอีกที
ก็แสดงว่าพวกพี่ก็แบบจบพวกสายช่างมา
เฮ้ยเราไม่รู้ใส่ช่างเราไม่ช่างโอ้ยเราไปไหนนุกวะ
โอ้ยนี่จริงๆมันมีอยู่ตรงนั้นอ๋อมัน
กีรีน่าดูเลย
เมื่อวานมันมันมันไปหมดเลยน้อย
ตำแหน่งของพวกเราอ่ะมันไม่ใช่ว่า
แต่ถ้ามาถ้ามาทาง
สายช่างโดยตรงนู่นช่างช่างเลยช่างของเรามันคือ เอาความสามารถอย่างเดียวโอ้ยคางดำ
จากนู้น
ไป คางดำเขียวๆ
แล้ว
ฝนก็จะตกเบ็ดก็จะเก็บ
ปลาก็เริ่มเข้า
ตัดเอาเลยเลย ยังไงก็ต้องได้เพราะว่า หย่อนเลยเหรอ ตัวแรกที่กินแล้วหย่อน โอ้โห มีตะคางดำ นู่นอยู่นู่นเลย
ถ้าฟองมันขึ้นไม่ใหญ่
ไม่เป็นไร ขอให้ได้คลิป
ถ้าฟองขึ้นเมื่อกี้น่าจะงัดออกมาจากในหลุมมันเลยเลยกำลังนอนๆอยู่ โอ้ฟองขึ้นไม่ธรรมดาเลย
เฮ้ยปลานิลนะเนี่ยไม่ใช่ที่ชื่นจ้านี่ครับ
ได้อยู่
โอ้ย
แน่เห็นเนี่ยเห็นไหมโลดอย่างเงี้ยปลาเปิด
หลุด
เออปากเปิด
ถ้ามันติดแน่นนะ
นี่ปลานิล
มันไม่ได้นั่นจริงๆผมพูดไม่ได้นั่นโอ้ เอาดิมีเวลาทำอะไรกันที่ไหน ขนาดวิ่งไปเอาน้ำ หันมาเอาเหี้ยอะไรวะ
ไหน
ตรงนั้นน่ะ
แปดสิบไร่ อย่าตีเบ็ดลงน้ำถ้าพี่จะกินข้าวพี่ต้องเอาเบ็ดไว้ข้างบน ห้ามหย่อนลงไปเด็ดขาด
ตรงน้ำอ่ะ
ส่งงานแล้วเราให้อันนี้เอาไปฝากแม่พี่เอก มีแต่ไป นี่ <laughs> คางดำล้วนๆ สิบกว่าตัวเอง
ยิงขับกันเยอะ
อันนี้ครับนี่ประมาณสัก สิบกว่าตัวถึงว่าไม่รู้ แค่นี้นะครับ ปลากินเรื่อยๆแต่ว่า
แต่ทางไม่ผิดทีนี้ จังผมสีแดง
มันแบบว่าผมวัดไม่ติดเยอะครับ <laughs> วัดเบ้าภาษาชาวบ้านคือวัดเบ้านะครับ เลยได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะไปฝากแม่ ในวันนี้ก็ขอจบทริปเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็ ฝากติดตามช่องน้าผีเทสหมายด้วยครับ ว่าเดี๋ยวเราจะไปเทสที่ไหนต่อสำหรับ หมายนี้คือคลองบางแขม ปลากินครับปลากินเรื่อยๆแต่ว่า ผมวัดไม่ติดแล้วก็เพื่อนเขาก็ได้เยอะอยู่แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ ถ้าหาถุงใส่ก่อน เด็ดไม่มีถุง นี่ <laughs> นี่ครับ ประมาณสัก ถุงหนึ่ง แต่เยอะอยู่นะเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย
ไอ้บ่อทรายไอ้บ่อทรายนาสร้างนะโอ้
เป็นไรอ่ะ